ภาษาไทย ภาษาไทยคาบนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของมาตรากฎซึ่งจะเป็นการทบทวนนะ เป็นการทบทวน อ่ะคนนี้นะคะ ให้นักเรียนช่วยบอกกันอ่าช่วยบอกชื่อเรียกของสิ่งของต่างๆต่อไปนี้นะคะ ตัวนี้ฉันคือ
มดค่ะ
มด
มดแดง
ที่สองค่ะ
มดครับ
ฉันคือ
เห็ดค่ะ
เห็ดค่ะ
อ่า เห็ด
เห็ดค่ะ
รูปที่สามค่ะ ฉันคือ
มีด ค่ะ
มีดคร
อ่ามีด
มีดค่ะ
ับ
คราวนี้มาดูนะคะคำว่ามด เห็ด แล้วก็มีดเนี่ย เป็นคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด ซึ่งอยู่ในมาตรากฎนั่นเอง ต่อมามาฝึกอ่านคำนะคะ แล้วก็สังเกตคำ
รถ
อ่ารถ
รอ
รอโอ
โอทอรถ
ลอโอขอ
รถ ขอ
รถอ่านว่า
รถอโอถอรถรออดรถ
รถ อ่ะต่อมาคำว่า
โอถอ
ผัก
ค่ะ
พืช
พออือ
ชอพืช
ชอ พืช ขออะ
ค่ะ
กออะกอ
กอผักอ่านว่า พืชผัก
พืชผัก
ต่อมาคำว่า
ขอ อะ
บาท
บา
บอ
อ
อา
อา
บอ
พอ
อ่านว่า
อ่านว่าบา
บาท
บาท
อ่ะคราวนี้คำว่ารถพืชแล้วก็บาทนะคะ นับดาวเลขที่เก้าเอ่อโทรศัพท์หนูช็อตอ่ะหนูใส่หูฟังหรือเปล่า
เสียงอะไร
โทรศัพท์เสียงมันช็อต
เอาไม้บรรทัด
น่าจะโทรศัพท์ช็อตนะคะ
อ่ะ คำว่ารถพืชแล้วก็บาทนะคะ เป็นคำที่ออกเสียงตัวสะกดอย่างเหมือนเสียงดอเด็ก จึงจัดอยู่ในมาตรากฎนั่นเอง นี่ คราวนี้นะคะคำในมาตรากฎก็คือเหมือนที่ครูบอกไปเมื่อวานนะคะ มีทั้งหมด สิบหก ตัว แล้วก็มีคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว
เออเนี่ยแม่ไม่เข้าใจสระเสียงสั้นสระเสียงยาว เองนะแม่ไม่เข้า
แล้วก็ลืมปิดไมค์
อ่ะฟังนักเรียนปิดไมค์แล้วฟังนะคะคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ เช่นคำว่าชัด ก็คือเป็นตัวสะกดที่อยู่ในคำสิบหกตัวนี้นะคะที่อยู่ในมาตรากฎแต่คำนั้นๆเนี่ยจะออกเสียงลากยาวไม่ได้เขาถึงเรียกว่าสระเสียงสั้นเช่นคำว่าชัดเนี่ยมันลากยาวคำว่าชัดมันคือมันลากยาวไม่ได้นะเนี่ยมันจะต้องอ่านคำว่าชัดเลย ทิศ พุทธเนี่ยเสร็จเนี่ยเราก็ลากยาวไม่ได้คำว่าบทเหมือนกัน มงกุฎก็คือมงกุฎเลย จะไปมงกุฎอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะคือถ้าเป็นมงมันก็จะมงเลยแต่อันนี้คือคำว่ามงกุฎ คราวนี้
ง
มาดูคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว เขาถึงเรียกว่าสระเสียงยาวก็คือ มันสามารถลากเสียงยาวได้อย่างเช่นคำว่าจืด จืดเนี่ยมันก็ยังออกเสียงจืดตลอดจืดอย่างนี้นะคะต่อมาคำว่าบวช บวชเนี่ยมันถึงมันยังออกเสียงบวชได้นะคะแล้วมันก็ลากเสียงยาวได้ อาจเหมือนกันอาจเนี่ยอันนี้ก็ลากเสียงยาวได้ต่อมาคำว่าอูดนะคะอูดเนี่ยมันก็ยังออกเสียงอูดได้ตลอดนะพอเรายากลากเสียง ต่อมาคำว่าโทษ โทษเนี่ยมันก็ยังออกเสียงโทษได้นะคะแต่คำที่เป็นสระเสียงสั้นเนี่ยเราจะไปลากเสียงมันไม่ได้เลย อย่างเช่นคำว่าบท บทมันก็คือบทเลยนะเรียนบโอทอบทแต่ว่าถ้าเราไปลากเสียงมันมันก็จะเป็นโบทเนี่ยเห็นไหมมันเปลี่ยนเสียงละมันก็จะเป็นเสียงคำว่าโบท แต่คำที่เราอ่านคือคำว่าบทนะคะคราวนี้ให้นักเรียนสังเกตเสียง คำว่าเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวฟังจากเสียงนะ อ่ะต่อมานะคะฝึกอ่านคำ คำว่า พัดนะคะพอ
มัด
ปอ
คออาโอ
อา
พอพัดอ่านว่า
พัดโอพัด โอพัด
พัด ต่อมาค่ะคำว่าเป็ดอ่ะปอ
เป็ด เป็ด ตอเอดอ
เอ
ปอ
เป็ดเป็ด
ดอ
ปอเอดอเป็ดนะคะ
ก็ เป็ดอ่านว่าเป็ดว่าเป็ด
สระเอนะสระเอนะปอเอดอเป็ด
อู
อ่ะคำว่าอูด
อู อู
ออู
อ
ถอ
อู
อูดอ่านว่าอูดนะคะ
อู ว่าอู
อูฐ
ต่อมาค่ะรถไฟฟ้า
ไฟ รถไฟฟ้า
ลอ
รถไฟฟ้า
โอ
โอ
ถอ
รอ
หอ
ถอรถ
รถ ฟอไอไฟ
ไฟฟ้า ไอ ไฟ
ปอ
ปอ
อา
อา โไมโครฟ้า
ฟา ไมโท ฟ้า รถไฟฟ้า
อ่านว่ารถไฟฟ้า
อืม
รถไฟฟ้า
อ่ะต่อมาคำว่าฉลาด
ตลาด
ฉอ
ตลาด
ฉอลออาดอลาด
ชอ ลา
ฉลาดนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าพิเศษ
พิเศษ
พอ
อี
สอเอสอเศษอ่านว่าพิเศษ
พิเศษ
ต่อมาคำว่าตั้งจิต
ตั้งจิต
ตอ
ตั้ง
อะ
อา
งอ
งอ
ตั้ง ไม้โท ตั้ง
ตั้ง
จออีตอ
ต
อ่านว่า
ตั้งจิต
ต่อมาคำว่าตักบาตรตออะ
ตักบาตออะ
ตัก
ตัก
บ
ครูครับเมื่อกี้ภาพค้างหมดเลยครับ
อา บาท
ตักบาต
ตักบาต
ตั้ง
เมื่อกี้ภูมิบอกว่าภาพค้างคนอื่นค้างไหม
ไม่นะคะ
ไม่ค้าง
ผมไม่เห็นใครค้างเลยครับแสดงว่าเป็นที่ของภูมิแน่เลยค่ะ
ต่อมาค่ะคำว่าต่างชาติตอ
ต่างชาติต่อ
อางอตั้งไม่เอก
ไม่เอกต่าง
ชออาตออีชาติ
ชาติ
อ่านว่าต่างชาติ อย่าลืมสระอีด้วยนะคะตออีชาตินะต่อมาคำว่าสังเกต
ต่างชาติ
สออะงอ
สออะงอสัง
กอเอตอเกตอ่านว่าสังเกต
สังเกต
คำว่าสาเหตุค่ะสออาสาหอเอตอ
เหตุ
สาเหตุ
ประเภ
คำว่าประเภทปอรออะประพอเอทอเพศอ่านว่าประ
ท เพศ
อ่ะคำนี้ค่ะ อ่านว่า
แรด
แรด
อ่านแรดคำว่า
สมุด
สมุด
ละนาด
อ่านระนาดกระจาด
มังคุด
มังคุด
แหวนเพชร
แหวนเพชร
ตำรวจก้อนอิฐ
ตำรวจ ก้อนอิฐ
ก้อนอิฐ
อ่ะ
ฝาแฝด
ฝาแฝด
ม
มะกรูด
ลางสาด
ลางสาด
ลางสาดเกล็ดเลือด
เกล็ดเลือด
บาทพระ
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 กฎหมาย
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 พิซซ่า
วันพุธ
วันพุธ
เม
เมตตา
เมตตา
กาชาด กาชาด
อนุญาต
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 สับปะรด
สับปะรด
เคารพกฎ
เคารพ
เคารพกฎจุดไม้ขีดไฟ
จุดไม้ขีดไฟ
วิทยุ
วิทยา
พายุ
อากาศวาดเขียน
วิทยาอากาศ
วาดเขียน
เขียน
วาดเขียนประ
ประกาศ
ประกา
ราดหน้า
ราดหน้า
ปรากฏ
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 รส
รสชาติ
รสชาติ ศาสนา
ศาสนา
ศาสนาฝาขว
ฝาขวด
ฝาขวด
ดดี
ขวดดี
ขวดดี
มี
ปีชวด
ปี
ปีชวด
ลวดดัด
อ่าลวดดัด
ลวดดัด
พัฒนา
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 ยาพิษ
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 ผิดพลาด
ผิดตลาดผิดพลาด
อ่า พลาด
คาดหวัง
หวัง
คาดหวัง
คาดหวัง รังเกียจ
อ่ารังเกียจ
เกียจ
เสียดสี
เสียดสี
ญาติผู้ใหญ่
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 ใสสะอาด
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 ประมาทเลินเล่อ
เลินเล่อ
ประมาทเลินเล่อ
ต่อมานะคะ ให้นักเรียนฟังนะ เดี๋ยวครูจะอ่านความหมายของคำให้ฟัง กาชาดนะคะ หมายถึงอันนี้ที่ครูอ่านไปเมื่อวานนี้เลย เครื่องหมายบวกอ่าเครื่องหมายกากบาท สีแดงบนนะคะ พื้นขาวเป็นเครื่องหมายของกาชาดสากลคำว่าญาติหมายถึงคนในวงวานที่ยังนับรู้กันได้อย่างได้ทางเชื้อเชื้อเชื้อสายฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ ประมาทเลินเล่อนะคะ หมายถึง กระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง หรือละเลยในสิ่งที่ควรกระทำปรากฏปรากฏการหมายถึงการสำแดงออกมาให้เห็น ปีชวดหมายถึงปีที่มีหนูเป็นเครื่องหมาย พัฒนาหมายถึงทำให้เจริญหรือทำให้ดีขึ้น เมตตา เมตตาหมายถึงความรักและอยากเห็นผู้อื่นมีความสุข ต่อมาคำว่าราดหน้า นักเรียนได้ยินเสียงครูชัดไหม
ชัดครับ
เองค่ะ
แต่ตอนนั้นไม่ได้ชัดเท่าไหร่ครับ
ตอนไหนเหรอ
ราดหน้านะคะ หมายถึงก๋วยเตี๋ยวชนิดหนึ่ง
เข้ามายี่สิบห้าคน
ที่นำเส้นไปผัดกับน้ำมันนะคะ แล้วราดด้วยน้ำก๋วยเตี๋ยว ซึ่งผสมกับแป้งมันนั่นเองปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยว แล้วก็มีเนื้อสัตว์และผักคะน้าเป็นส่วนประกอบสำคัญ วิทยาหมายถึงความรู้ อนุญาตหมายถึงยินยอม ยอมให้แล้วก็ตกลง ต่อมาเป็นฝึกอ่านประโยคนะคะ อ่านักเรียนช่วยกันอ่านหนึ่งสองสาม
เราต้องช่วยกันพัฒนา
เราต้องช่วยพัฒนาหมู่บ้านของเรา
กันพัฒนาหมู่บ้านของเรา
อ่าเราต้องช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านของเราต่อมาค่ะ
ลุงปรากฏการณ์
ลุงปรากฏการณ์
ลุงเป็น
ปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง
ธรรมชาติอย่างหนึ่ง
ลุงเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ต่อมา
ตำรวจ
ตำรวจเดิน
ตำรวจเดิน
เดินตรวจ
ตรวจ
ตรวจ
เดิน
ตรา
ตา
ตรวจ
เพื่อความ
ความปลอดภัยใน
ตาความ
ตา
ตลาด
ปลอดภัยในตลาด
ความ ความปลอดภัยในตลาด
ตามเราควรมี
เราควร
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 มี
มีความ
มี
ต่อ
เมตตา
ความเมตตาต่อสั
ต่อสัตว์
ตว์ ตาต่อสัตว์
ต่อมา
ฉันไม่พูดหรือทำอวดดีกับผู้ใด
ฉัน ฉันไม่พูดหรือไม่อวดดีกับผู้ใด
หรือไม่ค่ะ อวดดี
อ่าฉันไม่พูดหรือทำอวดดีกับผู้ใด เราต้อง
เราต้องเคารพเชื่อฟัง
เรา
เคารพ
ญาติผู้ใหญ่ทุกคน
เชื่อฟังญาติผู้ใหญ่ทุกคน
ครูครับ
เชื่อฟังญาติผู้ใหญ่ทุกคน
ว่ายังไงภูมิ
เมื่อกี้ภาพผมค้างอะครับภาพทุกคนค้างหมดเลยครับ เราไม่ได้ยินเสียงอะไรด้วยครับ
เป็นที่เน็ตภูมินั่นแหละเน็ตภูมิไม่ดี
เอาอย่างนี้แหละมานอนนี่ไป
หนูไม่หนูไม่เห็นเป็นอะไรเลยค่ะครู
ถ้าเน็ตภูมิไม่ดีทุกคนจะค้างหมด แต่ถ้าเน็ตบางคนไม่ดีก็จะภาพของคนนั้นน่ะเฉพาะคนนั้นน่ะจะค้าง แต่ถ้าค้างหมดถ้าภูมิเห็นค้างหมดภูมิไม่ได้ยินเสียงเลยแสดงว่าเป็นที่ของตัวเอง อ่ะต่อมาค่ะประโยคสุดท้ายหน้านี้ สมเกียรติ
สมเกียรติเป็น
เป็นคน
ผมเกียรติเป็น
คน
รอบคอบ
คนรอบคอบไม่
รอบคอบไม่ประมาทเลินเล่อ
ไม่ประมาทเลินเล่อ
ประ เลิศ
อ่าต่อมานักเรียนอ่านบทร้อยกรองตามนะคะ เอาอันนี้อ่านไปแล้วเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้ฟัง อีทออสไปตลาด ซื้อผักกาดดอกสลิด ลางสาดมะยงชิด ปลาสลิดและปลากด พุทราส้มละมุด อีกมังคุดมะกรูดสด ไข่เป็ดเห็ดเลิศรส เนื้อสัตว์สดบดสะอาด แม่เตรียมของพิเศษ ตั้งจิตเจตเพื่อตักบาตร กิจกรรมบำรุงศาสตร์ ชาวต่างชาติมาสังเกต ทุกคนไม่ประมาท จะฉลาดรู้สาเหตุ จัดสรรในขอบเขต แบ่งประเภทคำแม่กฎนะคะอันนี้คือบทร้อยกรอง ของคำที่อยู่ในมาตรากฎซึ่งมีหลายคำเลยนะคะ ต่อมา อ่ะคราวนี้นะคะ แบบทดสอบต่อไปนี้เนี่ยนักเรียนอ่ะ ช่วยกันตอบแล้วกันนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่ง คำในข้อใดอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด หนึ่งอาการ สองผูกมิตรสามบริเวณ ข้อไหนเอ่ย
ถูกมิตรค่ะ
อ่าถูกมิตรนะคะ
มิ
คำว่ามิตรนะสะกดด้วยตอเต่ารอเรือเนี่ย อ่าเวลาเราอ่านเราจะอ่านเป็นออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะส่วนคำว่าอาการไม่มีเลยบริเวณก็ไม่มี
หน้าไหนเหรอครับ
ข้อที่สอง ไม่ให้ทำดูหน้าจอ ข้อที่สอง คำในข้อใดมีตัวสะกดต่างมาตราต่างมาตราก็คือมันต่างต่างจากข้ออื่น หนึ่งเกสร สองสามารถสามเกษตร
อะไรเด้อ
สามารถค่ะ
เกสร
สามารถ
เกสรครับ
ต่อ
เก
สอนค่ะ
ษตร ครับ
คำที่ถูกต้องก็คือคำว่าเกสรนะคะเพราะว่า มันไม่มีตัวมันมีตัวสะกดต่างมาตราสามารถเนี่ยก็คือมาตรเนี่ยออกเสียงดอเด็ก เกษตรคำว่าเศษเนี่ยออกเสียงดอเด็กแต่คำว่าเกสรเนี่ยมีนอหนูนะคะสอนอสอนแต่เวลาเขียนเราใช้รอเรือ มันออกเสียงในมาตรากลนะคะ
อาเป้ง
ต่อมาข้อที่สาม
อาเป้ ง
อ่ะ
คำในข้อใดไม่เข้าพวก หนึ่งกระดาษ
คำใดไม่เข้า
สองประหลาดสามกระดาน
กระดาษกระดานค่ะ
กัน
ก
กระดาษ
ระดาษค่ะกรกะดออาสอดา
กระดานค่ะ
ไม่เข้าพวกนะ
บาน
ข้อสามค่ะกระดานค่ะ
อ่าข้อสามเพราะว่ากระดาษเนี่ย
กระดานค่ะ
ดออาสอดาษสอสอฤษีเนี่ยเป็นตัวสะกดในมาตรากฎ ประหลาดเนี่ยตรงตัวอยู่แล้วมีดอเด็กนะคะ
เรารู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันมี
นี่ กระดาน มีนอหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากล
ว่าคำที่สามมันมี
ต่อมาข้อที่สี่ คำในข้อใด
เอาดูดูดู
มีคำที่อยู่ในมาตรากฎทุกคำ หนึ่งโชคลาภพิเศษ สองแหวนเพชรมรกตสามมงกุฎรูปภาพ
แหวนเพชรมรกตมรกตค่ะ
ใช่แขวนเพชรมา
อ่า แหวนเพชรมรกตนะคะเพราะว่าเพชรเนี่ยสะกดด้วยชอช้างแล้วก็มรกตสะกดด้วยตอเต่าซึ่งออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะ
แหวนเพชรมรกต
นี่คำเฉลยนะคะที่บอกที่บอกไปเมื่อ ต่อมาข้อที่ห้า อากาศเป็นพิษชีวิตจะสั้นต้นไม้เท่านั้นทั้งกันและแก้ คำขวัญนี้นะคะใช้คำที่มีตัว มีตัวสะกดในมาตรากฎกี่คำ หนึ่งสามคำสองสี่คำสามห้าคำ
สี่คำ สี่คำ
สามคำครับ
สี่คำค่ะคุณครู
สามคำค่ะสามคำค่ะ
สามคำครับ
สาม สี่คำค่ะ
คำตอบคือสามคำ
สามคำดูยังไง
มีคำว่าอากาศ
ค่ะ
มีคำว่าพิษ แล้วก็คำว่าชีวิตมีแค่สามคำเท่านั้นนะคะ นี่อากาศพิษแล้วก็ชีวิตมีแค่สามคำต่อมาข้อที่หก ประโยคใดมีคำที่มีตัวสะกดในมาตรากฎมากที่สุด หนึ่งห้องเรียนของเราจะสะอาดทุกคนต้องปัดกวาดเช็ดถูสองคนขับรถต้องปฏิบัติตามกฎจราจรสามดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก
ข้อสองค่ะ
ห้องเรียนของเราจะ
ข้อสอง
ข้อหนึ่งครับ
สะอาดทุก
ครับ
คนต้อง
ค่ะ
ข้อหนึ่งครับ
ปัดกวาดเช็ดถูครับ
ข้อสองครับ
ข้อหนึ่งครับ
อ่าข้อที่หนึ่งนะคะมีคำในมาตรากฎมากที่สุด สะอาด แล้วก็ปัดกวาดเช็ดมีทั้งหมดสี่คำนี่สะอาดปัดกวาดเช็ดนะคะมีทั้งหมดสี่คำ
ยังไง
ต่อมาข้อที่เจ็ดค่ะ คำในข้อใดเติมตัวสะกดแล้วมีตัวสะกดต่างมาตรากับคำในข้ออื่น ข้อหนึ่งสำเร็จอาวุธ สอง วิหกก้อนเมฆ สามโอกาสก้อนอิฐ
วิ
มีหก
ข้อ
หกก้อนเมฆ
ก้อน
สองค่ะ
ครับ
หกก้อนเมฆครับ
ต่างมาตรานะ
ข้อสอง ข้อสองค่ะ
อ่าเพราะว่าวิหกนะคะวิหกเนี่ยใช้คอควายเป็นตัวสะกดนะคะ กับก้อนเมฆใช้ตัวคอระฆังเพราะมันต่างมาตรานะ ต่อมาข้อที่แปดค่ะเด็กที่ทำผิดแล้วรู้จักขอโทษสามารถปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นนับว่าเป็นเด็กที่น่าชมเชย ประโยคนี้มีคำในมาตรากฎกี่คำหนึ่งสองคำสองสามคำสามสี่คำ
สามคำครับ
สามคำครับสามคำครับ
สามคำค่ะ
สามคำมีคำว่า
สาม
ผิด มีคำว่าโทษ
ผิด
แล้วก็คำว่า คำว่าอะไรอีก
เด็กค่ะ
เด็กกอไก่
สามารถ
มีไหนมา ตัว
อ่าแล้วก็
สามารถ
ชมค่ะคำว่าชม สามารถครับ
มีคำว่า
มาตราอะไรนะ
ผิดมีโทษแล้วก็มีคำว่าสามารถนะคะสามคำ ข้อที่เก้า ข้อใดเขียนคำอ่านได้ถูกต้อง หนึ่ง กระเสด สองสามารถสามธนบัตร
ธนบัตรครับ
ธนบัตรครับ
บัตรค่ะ
อ่า
ค่ะ
ข้อที่เก้านะคะธนบัตรนะอ่านว่าธนบัตรสามารถก็คือเนี่ยเขาเขียนผิดเพราะว่าเขาเขียนว่าสามารถ
พระ
เกษตร เกษตรละนะเพราะฉะนั้นเขาเขียนผิด ต่อมาข้อที่สิบนะคะ ประโยคข้อใดมีคำในมาตรากฎที่เขียนผิด หนึ่งเขาให้โอกาสเพื่อนที่ประกาศข่าวสำคัญ สองคนที่เกียจค้านเพื่อนจะรังเกียจสามมิตรแท้จะนำสิ่ง ที่มีที่มีประโยชน์
ต้องมีศาสลา
หนึ่งครับ
อ่า
ข้อหนึ่งครับ
โอกาสนะคะ โอกาสกับ
หนึ่งค่ะ
ประกาศเนี่ยเปลี่ยนคำกันนะคะ โอกาสจะต้องใช้อ่ะคำว่าประกาศนะจะต้องใช้คำว่าตัวสอสลานั่นเอง โอกาสใช้คำสอใช้ตัวสอเสืออ่ะคราวนี้นักเรียนแบบฝึกหัดหน้านี้นักเรียนทำไปแล้วนะคะ หน้าที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ครูเก็บคะแนนไปแล้วด้วย
ดังนั้นไม่ต้องทำใช่ไหมคะครู